จังหวัดลพบุรีติดตามการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาลิงในเขตเมืองเก่าทุกมิติในระยะ สาม เดือนค่ะ นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการแก้ไขปัญหาลิง และคณะทำงานสนับสนุนการแก้ไขปัญหาลิงจังหวัดลพบุรีครั้งที่สอง โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ นักวิชาการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม สื่อมวลชน ผู้สังเกตการณ์ ภาคประชาชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าร่วมประชุมสำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการติดตามผลการดำเนินงานของคณะทำงานสนับสนุนการแก้ไขปัญหาลิงจังหวัดลพบุรีทั้งสามคณะที่ได้รับมอบหมาย และการพิจารณาเพิ่มจุดให้อาหารลิง จุดที่สี่บริเวณตลาดมโนรา จากปัญหาลิงไม่แยกฝูง จุดมโนราปรางแขก จึงได้มีการเพิ่มจุดให้อาหารลิงชั่วคราว บริเวณตลาดมโนราปรางแขกโดยจังหวัดลพบุรีได้หารือกับทางเทศบาลเมืองลพบุรีเบื้องต้น ในการบรรเทาปัญหาเป็นการชั่วคราว ซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีได้อนุโลมให้ตั้งเครื่องให้อาหารลิงบริเวณด้านในรั้วสำนักงานสาธารณสุข เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดให้อาหารชนิดเม็ดเท่านั้นนะคะ และต้องให้ในกล่องเหล็ก งดให้อาหารชนิดอื่นเพื่อลดขยะรวมทั้งลดการเทและโยนที่บริเวณริมถนนริมฟุตบาทเพื่อให้อาหารลิง ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้ออกประกาศการห้ามให้อาหารลิงนอกจุดที่กำหนด หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าการดำเนินการตามแนวทางการแก้ไขปัญหาลิงในจังหวัดลพบุรีนั้น ปัจจุบันอยู่ในระยะสั้น มีการดำเนินการให้เห็นเป็นรูปธรรมแล้ว และพร้อมที่จะเดินหน้าในระยะกลางต่อไป เพื่อพัฒนาให้เมืองลพบุรีแห่งนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนเมืองและลิง เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสะอาดของจังหวัดลพบุรีค่ะ